ก็เดี๋ยวเรามาแกล้งน้องกันไปทีเดี๋ยวที่ไม่ได้แพ้ ไหนไม่เห็นเลย เดี๋ยวถ้าเป็นที่หนึ่งนะคะแล้วก็นี่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นเส้นเดี๋ยวขึ้นเส้น เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวไม่เจอเจอแล้วเจอกันไม่เจอนะคะ แล้วใช่ได้เลยใช่ได้เลย เรา ไม่ยอมแพ้เป็นยังไง ใช่ นะคะ ไม่เห็นเลย ตาม มองไม่เห็นเลยค่ะ ตายแล้วเนี่ย แก้แค้นค่ะ รอพี่ก่อน เย้ ตายแล้วเย้ ต้องดูนะน้องจะมาไหม แล้วก็ต้องโดนแก้แค้นจริงแน่ แต่ก็บอกว่าเดี๋ยว เอ้ย จะเอ๋ชื่ออะไรเนี่ย เฮ้ย นี่น้อย ชื่ออะไร แล้วก็ตีเราอ่ะ ขอโทษสิน้อง ที่มาเพื่อแกล้งนะคะ เอาของคืนมา แต่ก็เป็นสิ ใช่ผม ระวังมันมาแล้วมาแล้ว มาสิมาสิมาสิ เดี๋ยวมาเดี๋ยว มาเลยมาเลย ที่ทำไม่ได้มาแล้ว ภารกิจเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะในการฆ่าคนแกล้งคนเมื่อกี้ ถ้าเราทำสำเร็จแล้วเราก็ไม่ว่ายน้ำนี่แหละค่ะ ไปลงเรือ เอาคตีเราคตีเรา หนีน้องคนนี้นี่เองก็หนีนะคะว่าไปนี่นี่นี่แกหนี จมน้ำบาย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  เรือเลยจ้าแล้ว ไม่ใช่แล้วค่ะพี่ เอาชื่อกันในเรือนะคะพี่ แต่แล้วมีเยอะมากเลยนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ยขับเรือค่ะขับเรือ เรือแล้วนะคะเราจะไปที่ไกลๆนะคะเดี๋ยวจะโชว์บ้านเอ้ยเรือเรือนี้ให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม เอ่ย เห็นไหมเอ่ย สวยใช่ไหมล่ะน้องหายน้องหายเอาน้องอยู่นี่ น่าจะไปบอกน้องความจริงนะคะ บอกน้องนะคะ พี่ ถ่ายคลิป แกล้ง คน ให้ ไม่ครับ ขอ โอ โทษ ที่ แกล้ง ขอโทษนะที่แกล้งนะคะ เวียจุด
ดาพี่ถ่ายคลิปปอเกลงคนในมายคราฟ
ซะ
ขอโทษนะที่แกล้ง
จะดูนะเขาน่าจะตอบมาอะไร
U5PQ9X5S อีบ้า
มันด่าเราไงอีบ้า เราขอโทษแล้วนะ ไม่น้ำหนีเลยนะ เรา